ครับสวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับช่องพลายหนุ่มเสกครับผม ครับวันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับในการทำความสะอาดให้กับพ่อพลายนะครับ ขาก็ยังบวมอยู่นะครับนะเห็นไหมขาวๆด้านขวานะครับ ขายังบวมอยู่น้ำมันก็ยังออกอยู่นะครับ ถ้าจะ จับเปลี่ยนโซ่นะครับก็คงจะลำบากเนาะ เพราะว่าพ่อพลายยังตกมันอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเข้าลำบากเลยนะครับผม เข้าลำบากเลย เพราะว่าเขาไม่ให้เข้าใกล้ตัวเลย แต่ก็วันนี้รู้สึกว่าจะยุบอยู่นะครับยุบอยู่นิดนึงนะครับผม เพราะว่า <coughs> เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมตึงเวลาทำความสะอาดแล้วก็ลืม เนาะ ไม่ได้ไม่ได้หย่อนโซ่คืนนะครับก็เลยทำให้ ขาบวมนะครับอันนี้เป็นข้อบกพร่องของตัวเอง ครับต่อ ตอนนี้ก็จะ เข้าไปทำความสะอาดนะครับจะเข้าไปทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า เราทำความสะอาดให้ทุกวันนะครับ ก็มีลุ้นกันทุกวันนะครับช่วงนี้พ่อพลายของเราก็จะ เก่งนะครับในด้าน ดีดขาหลังนะครับดีดขาหลัง แต่ละวันก็จะมีประมาณนั้นนะครับ แต่อื่นๆนี่ด้านหน้านี่ไม่ไม่เป็นไรนะครับอ่าต่อไปก็จะให้ อ่าแอดมินนะครับนี่น้องแพนนะครับ จัดไป สวัสดีเวสวัสดี เอฟ ซี ก่อนนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับวันนี้จะมาทำอะไรเนี่ย
เป็นพิธีกรชั่วคราว
อ๋ออ่ะ
ค่ะ
พูดไปคุยไปบรรยายไปเดี๋ยวครูจะ ทำความสะอาด
กล้วยไม่ต้องใช่ไหมปู่ กล้วย
กล้วยก็ไม่ต้องหรอกไว้นั้นเลย
คุณปู่ก็จะทำแบบนี้ทุกวันเช้าเย็นนะคะ
วันละสองรอบด้วยกันนะครับ ด้านหน้านี่จะไม่เป็นไรเลยนะครับพ่อพลายของเราเนี่ยจะเฉยๆเลยไม่มีอะไรผิดปกติ
แต่ด้านหลังนี่จะ
แต่ถ้าด้านหลังนี่ก็อย่างทุกวันก็จะมีดีดนะครับแต่วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีดีดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
เพราะภารกิจเยอะมากเลยค่ะ
นี่ก็เพิ่ง เพิ่งกลับจากธุระนะครับ วันนี้ก็ไปที่บ้านปู่ตุ้ย แล้วก็ไปที่บ้านยี่สิบหลังแล้วก็ไปที่บ้านควานเล็กนะครับไปทุกที่ครับวันนี้ แต่พ่อพลายของเราก็ยังออกแรงอยู่นะครับ ยังออกหนักอยู่
อืม
เข้าปากพอดีเลย
<laughs> รสชาติเป็นไงปู่
เปรี้ยวเค็ม ไอ้ยานี่โดนอีกแล้ว
ฮะปู่เขาน่าต้องใส่แมสด้วยบ่
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหูตัวเอง เตะไปฝั่งนู้นเดี๋ยวโดนหูตัวเองแน่ๆ ไอ้ยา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 มีดีขาหลังให้ด้วย มีขยับหาด้วยนะครับมีขยับหาด้วย มีขยับมาแล้วก็ถอยมาแล้วก็ดีด รู้สึกว่าจะเก่งมาก เรื่องดีดขาหลังเนี่ยพ่อพลายของเรานี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ขาหน้าใช้ไม่ได้ปู่
ขาหน้าใช้ไม่ได้กระโดดมาหาก็มาไม่ได้ทีนี้ แต่ขาหลังนี่ว่างนะครับขาหลังว่างเปล่า
อืม
นี่แล้วถ้ามาขาหลังก็จะประมาณนี้เลย เอ้ยโย
อืม
อยาอยาอยา แรงไปแรงไปลูกแรงไป ไม่ เดี๋ยวมันโดนพ่อนะลูกเดี๋ยวมันโดนพ่อ จะบอกเขาหันนี่เขาหันนะครับอ่ะเดินเลยเดินมวยเลย
อาการก็เริ่มดีขึ้น
เดินเลย เดินเลย ฮะเดินเลย ไอ้โย
อืม
ดูสิดูสิถ้าโดนนี่ ก้านคอนี่ไม่นับไม่ถ้วนเลยครับนับ สงสัยนับแล้วไม่ ไม่คืนชีพเลยแหละ บอกนี่บอกได้ทำตามหมด แต่ว่าไม่ฟังไม่ฟังคำ
อันนี้ก็จะฟังแค่แป๊บเดียว ใช่ไหมปู่
ใช่ประมาณนั้นแหละ นี่ขาหลังนี่แรงมากนะครับแรงจริงๆเลย ถ้าโดนนี่โอ้โห อย่าว่าจะนับแปดเลยนะครับ สิบนี่ไม่รู้จะฟื้นคืนชีพหรือเปล่า <laughs> เพราะว่า ก็พลายนี่ดีดแรงมากนะครับดีดแบบโอ้โห ถ้าเป็นโดนฟุตบอลเนี่ยทะลุโกเลยครับ คือจัดไปครั้งเดียวทะลุโกเลยทะลุจอเลย เพราะว่าแรงมากนะครับดีดนี่โอ้สุดยอดเลย ธรรมดานี่ถ้าไม่ตกมันนี่ขาหลังนี่จะ
จะไม่มีแรง
ไม่มีเลยไม่มี ไม่มีไม่เห็นนะครับ อยากเห็นได้ก็เฉพาะในช่วงตกมันเท่านั้น ช้างตกมันนี่เขาเชื่อเรานะครับไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเราบอกเขาก็เชื่อแต่ว่า เราก็จะสังเกตจากการหายใจ เพราะว่าเขาจะหายใจแรง หายใจแรงมาก หายใจนี่เสียงนี่
ฮึดฮัด
กับว่า ฝืดนะครับหายใจฝืด
เหมือนคนโกรธ
ครับก็ นี่แหละครับอาการของช้างตกมันเนาะ บางเชือกเขาก็ดีนะครับแต่ละเชือก ให้คำตอบไม่ได้เวลาตกมัน
แล้วแต่นิสัย
มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าบางเชือกนี่เขาตกมันแล้วเขาก็ สุดยอดนะครับไม่มีอะไรเลย แต่บางเชือกนี่ตกมันเนี่ยก็โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ก็มีหลายเชือกนะ ที่ตกมันแล้วออกอาการนะ คือไม่ต้องอธิบายดีกว่า
จากหน้ามือเป็นหลังมือ
ผมว่า ผมว่าไม่ไม่ เอฟ ซี นะ เห็นดีเห็นเยอะกว่าผมอีกนะครับเห็นเยอะเลย เพราะว่าช้างทุกเชือก ใน เอฟ ซี ติดตามอยู่แล้ว ก็จะเห็นหมดทุกเชือกว่าเชือกไหนเป็นยังไง ก็เลยผมว่าไม่ต้องอธิบายดีกว่าเนาะ
ช้างตัวเมียจะดีอย่างหนึ่งคือไม่ตกมัน
บางเชือก ตกก็ไม่ดุนะครับช้างตัวเมีย แต่ถ้าเชือกไหนดุแล้วก็คือดุเลย ยิ่งระวังยากกว่าช้างตัวผู้อีกช้างตัวเมียนะ ถ้าถูกเชือกที่ดุนะ แต่ไม่ดุก็คือไม่ดุเลย เอาลูกหันหลังมาเร็ว หันหลังมา หันหลังมาเร็วหันอีกอีก ก็จะประมาณนี้เลยนะครับบอกได้ไม่ใช่บอกไม่ได้นะ แต่ก็แค่ คือถ้าอยู่ด้านหน้านี่พ่อเสกนี่จะไม่เป็นไรเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะไปยืนอยู่ตรงหน้าได้เฉยๆนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วย โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการอธิบาย แล้วก็
ไม่ใช่การรับชมบอปู
ในการอธิบายแล้วก็การรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเราได้อธิบายไปด้วยอะไรไปด้วย ก็ต้อง ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับฟังรับชมนะครับ ว่าอย่างช้างตกมันนี่บาง บางท่านก็ถามว่าประมาณกี่เดือน
อันนี้เราก็ตอบไม่ได้อีก
ประมาณกี่วัน คือเราไม่สามารถตอบได้เลยนะครับ ไม่มีคำตอบให้ เพราะว่าแต่ละปีก็ตกไม่เหมือนกัน บางปีนี่
บางตัว
ก็เดือนกว่าสองเดือน บางปีก็สามเดือนบางปีก็สี่เดือน
บางตัว ฮะปูบางตัวก็ตกหายหาย
บางเชือกก็ตกตกหายหาย ไม่เหมือนกันแต่ของเรานี่ถ้าตกคือตกเลย แต่ถ้าไม่ตกก็คือไม่ตก แต่อันนี้คือที่ผ่านมา แต่ข้างหน้าวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้อีก เพราะว่าอายุเขาก็เริ่มเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนนะครับมันก็อาจจะมีเปลี่ยนไปได้ นี้ ทุกอย่างไม่สามารถแจ้งได้นะครับ ไม่สามารถตอบได้ ของผมนี่แต่ละวันนะครับนี่ผมทำความสะอาดเช้าเย็น แต่ก็มูลนี่เต็มรถทุกวันเลย เพราะว่าผมให้กินเยอะนะครับ กินทั้งวัน กินปกติเหมือนเดิมหมดเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกินเรื่องอยู่
แต่บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องการกินกันอยู่ ใช่ไหมปู่
ก็อันนี้ก็แล้วแต่บางคนเขาก็เปลี่ยน คือลดน้อยลง แต่บางเชือกเจ้าของไม่อยากเปลี่ยน แต่ช้างเขาเปลี่ยนเองนะครับคือเขากินน้อยลง แต่ของเรานี่ช่วงนี้กินเยอะ ก็มีบางช่วงเหมือนกันที่เขากินน้อย ก็มีเหมือนกันแต่ก็ ช่วงนี้ กินเยอะมากนะครับกินเยอะมากช่วงนี้ วันนี้ผมตัดหญ้าสองเที่ยวนะนี่ เที่ยวแรกหมดไปแล้วนี่เที่ยวที่สองนะครับกำลังมา มาเมื่อกี้ ข่าวก็ได้น้องแฟนก็ไปช่วย ช่วยไปออกจาก รั้วนะครับ
ตอนเที่ยงว่าจะไปช่วยแม่ไล่ขายผลไม้ แต่ไฟ ดับ
ตอนนี้ที่ ตากลางไฟดับนะครับตอนนี้ไฟมายัง
มาแล้ว ค่ะ
ก็จะมี พิธีนะครับ ในวันที่สิบสามเนาะ เป็นการสวดถอน ที่บ้าน บ้านสวนนิชดานะ บ้านสวนนิชดา ที่ช่อง Family สีทับไทยนะครับก็คงจะแจ้งไปยัง เอฟ ซี ไปหมดแล้วเนาะ ก็จะมีช่วงเช้านะครับเออช่วง ช่วงบ่ายช่วงที่ก่อนเที่ยงนะครับก็จะมีการทำบุญ เอ่อเลี้ยงเพลพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง อันไหนที่ว่าดีเราก็ทำ ช่วงเช้าจะมีช้างไปด้วยนะครับจะมีช้าง โอ้ช้างที่ เป็น เอ่อเป็น เป็นช้างบารมีนะครับก็หลายเชือกนะครับที่ไป ก็มีเช่น อ่าพ่อใหญ่ทองใบนะครับปู่ทองใบ แล้วก็ พลายสมนึก แล้วก็ พลาย อ่าพลาย พลาย พลายขอนเมืองหรือเปล่า ที่ ของคุณตามานะครับ
อ่ะปูปิดช่องเลย
พลายของของตามาแล้วก็มีของทีมงานเราอีกนะครับ
สิบสองนาทีแล้ว
ทั้งหมด ก็ประมาณเก้าเชือกนะครับจะร่วมพิธี บวงสรวงนะครับ แล้วก็จะมีการสวดถอนด้วยนะครับ ครับหันมาทางนี้ ครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาเม้น นะครับเข้ามาให้กำลังใจช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยชัยจงมาอำนวยอวยพร แล้วก็บารมีพระครูประกรรมนะครับองค์เทพผู้ดูแลพญาคชสารทุกพระองค์ทุกพระรูปทุกพระนาม จงมาอำนวยอวยชัยอวยพรให้กับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาเม้น จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะครับในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ อ่าพ่อเสกเอ้ยสวัสดีครับก่อนเลยพ่อ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม